พลังฮักจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มีให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรคือมากล้นพี่น้องคะ ก่อนจะเปิดฤดูกาลปีที่ห้านะคะ ทางด้านพ่อบีบอสนะคะ บ้านบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะ ได้ออกมาประกาศหรือว่าได้ออกมาเป็นอีกหนึ่งพลังแรง support นะคะ ที่ดูแลพวงมาลัยให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะถือได้ว่าพ่อบีบอสแม่กบ หรือว่าเราแฟนคลับ เอฟ ซี กลุ่มของพ่อบีบอสนี่ กลุ่มของบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนี่น่ารักมากๆพี่น้องคะก่อนเปิดฤดูกาลนะคะ ตอนนี้พี่น้องคะด้วยพลังรัก คนละสิบบาทยี่สิบบาท คนละร้อยละหยังกะสร้างพี่น้องช่วยกันสนับสนุนให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ตอนนี้พี่น้อง ยอดมาลัยเปิดฤดูกาลของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะเห็นแล้วถึงกับอึ้งพี่น้อง โอ้โห มีคนรักคนเมตตา คนคอย support น้องอ๊ะอายสกุณาพรมากอีหลีพี่น้องคะ โดยเฉพาะ บ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่น้องคะยอดมาลัยที่สะสมนะคะ ถือว่าว้าวมากๆ ยอดมาลัย บ้านของพ่อบีบอสนะคะ บ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนี่นะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้ค่ะ ยอดเงินนะคะ คงเหลือนะคะห้าหมื่นแปดพันสองร้อยบาท พี่น้องยังไม่ค่อยได้เปิดฤดูกาลเลยยอดเงินมาลัยของอีหล่าคือโอ้โห พี่น้องคะเยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งถือได้ว่า บ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายเนี่ย เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ ทุกงานทุกเวทีที่น้องไปทำการแสดง สิเห็นแม่กบสิเห็นพ่อบีบอสสิเห็นกลุ่มบ้านรักกลุ่มพลังรักบ้านนี้ ไปให้กำลังใจคอย support อีหลาตลอดพี่น้อง ขอบอกเลยว่าเป็นบ้านที่น่ารักมากๆพี่น้องคะ ร่วมเป็นแรง support นะคะกะ เพิ่นปักลิงก์ไว้แล้วนะคะ พี่น้องคะ ไผที่อยากเข้าไปเป็น แรง support น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะที่ บ้าน บ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะ พี่น้องคะเข้าไปแล้วเพิ่นกสิมีเพิ่นได้แปะลิงก์ไว้แล้วนะคะ พี่น้องคะไผ ที่อยากสิเข้าไปร่วมเป็นแรงสนับสนุน แรง support น้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้าไปบนเพจนะคะของ บอสคนฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะ บ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะ พี่น้องคะแล้วก็สิมีเพิ่นสิปักลิงก์ไว้ค่ะพี่น้องแล้วเข้าไป อ่า support หรือว่าไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรในวันเปิดฤดูกาลนี้พี่น้องคะก็คือเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่อบอุ่นเป็นบ้านหลังน้อยๆที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวอ๊ะอายสกุณาพรครอบครัวของพ่อบีบอสครอบครัวเห็นมาตั้งแต่มือแรกที่พ่อบีบอสนะนะคะ เป็นมือแรกที่ยายสิทธิ์ได้เห็นพ่อบีบอสนะคะได้ให้ รางวัลหรือ support อีหลาตั้งแต่มือแรกทั้ง เป็นสร้อยทองพี่น้องเป็นสร้อยคอเป็นสร้อยทองที่มอบให้อีหลามือนั้นถือว่าน้ำตาแตกเลยพี่น้องคะซึ่งพ่อบีบอสกับน้ำตาแตกคือกันค่ะให้ด้วยความรักไม่มีข้อแม้รักไม่มีอะไรที่หวังสิ่งอะไรตอบแทนจากน้องเลยเท่าซุมือนี้ก็ยังหักเหนียวแน่นติดตามน้องอ๊ะอายสกุณาพรตลอดพี่น้องคะนี่แหละสำหรับมือนี้นะคะยายสิทธิ์ได้ออกมาเว้าถึงความน่ารักความว่าอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยเป็นเด็กที่ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตาพี่น้องคะแล้ว อย่างพอบีบอดครอบครัวบ้านฮักน้องอ๊ะอายตากลมเนี่ยเป็นอีหยังที่เหนียวแน่นแห้งพี่น้องคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังติดตามให้กำลังใจสนับสนุนกันอยู่ตลอดพี่น้องคะตอนนี้นะคะยอดมาไล่ของอีหลาถือว่า เยอะแยะมากมายพี่น้องแล้วไผนะคะที่อยากจะร่วม support น้องอ๊ะอายในวันเปิดฤดูกาลก็สามารถติดต่อเข้าไปยังเพจของอ่าแม่กบหรือว่าของพ่อบีบอสได้พี่น้องคะแล้วก็สิมีเพิ่นสิ อ่าปักลิงก์เลขบัญชีไว้ให้แล้วนะคะพี่น้องคะถือได้ว่าเป็นอีหยังที่อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัว อ่าของพ่อบีบอสนะคะของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่มีคนรักมากมาย เป็นอะไรที่เป็นอีหยังที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นเห็นแล้วต่างกับแบบปลื้มมีความสุขค่ะในความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรซึ่งเฮาได้เห็นนะคะเขาไปสัมผัสเขาไปเบิ่งแล้วก็คือได้รอยยิ้มกลับมานั่นเองค่ะในฤดูกาลปีที่ห้าที่จะถึงนะคะฝากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะซอยสนับสนุน support เด็กน้อยคนนี้นะคะให้เขาได้เดินตามฝันแบบ มีความสุขให้เคยมีความฝันนะคะน้องเคยฝันไว้ว่าอยากเป็นศิลปินอยากมีเวทีอยากขึ้นเวทีดังๆแต่ตอนนี้อ๊ะอายสกุณาพรความฝันของน้องกลับไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่ามีความรักความเมตตาจาก แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เมตตาให้อีหล่าซอยผลักดัน ซอยสนับสนุน แรงผลักดันหรือว่าต้นไม้ใหญ่ที่คอยพยุงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนั่นก็คือพ่อจ๋าพงศกรนั่นเองค่ะ ที่คอยเติมฝันอะไรที่น้องขาดนะคะ สิ่งไหนที่อ๊ะอายสกุณาพรขาด พ่อจ๋าพงศกรสิเป็นคนเติมเต็ม สิเป็นคนหาให้เพราะว่าพ่อจ๋าเป็นคนที่มีแต่ให้ เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นพ่อที่มีแต่ให้พี่น้องคะเข้าไปศึกษาเข้าไปเบิงไปสัมผัสเบิงบอสนกพงศกรแล้ว พี่น้องเอ้ย ความเสียสละหรือว่าความบ่ลืมคุณของบอสนกพงศกรมื้อนี้ค่ะ ทุกวันนี้ สิ่งที่เขาได้ทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ได้กำลังกำลังตามหลังมาเกื้อกูล ให้เสียงวิหค มีแต่ความดังความปัง พี่น้องขาสำหรับความดีงามทำไว้เถอะ ไม่สูญเปล่าบ่เสียหายพี่น้อง หลายๆ คนที่เพิ่นได้ทำความดีโดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนนะคะบ่ว่าเฉพาะบอสนกพงศกรไผกะสร้างที่สร้างความดีงามนะคะ โดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะตามมาเกื้อกูลนำก้นพี่น้อง เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในสิ่งนี้นะคะ พี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ได้มาเว้าถึงพลังแรงฮักจากแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ที่รักและก็คอย support น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะไผที่อยากอ่ารอเอ่อไผที่อยากสิสนับสนุนเด็กน้อยตาดำๆคนนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปนะคะทางเพจของพอบีบอสนะคะ เข้าไปว่าสิโอนเงินมาไล่ให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เป็นมาลัยเปิดฤดูกาลของอีหลานะคะ ในฤดูกาลปีที่ห้าค่ะ ตอนนี้นะคะนี้ค่ะยอดมาลัยอยู่ที่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาท โอ้โห ถือว่าน่ารักมากๆ ว้าวมากๆค่ะจังใดก็ตามสร้างฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สนับสนุนอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ให้น้องได้เดินบนเส้นทางที่น้องรักค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ